สำหรับโรคแอนแทรกซ์หรือเราอาจจะเคยได้ยินชาวบ้านเรียกโรคนี้ว่าโรคตาเหลืองโรคนี้มีมานานแล้วนะคะ และถือเป็นโรคระบาดที่ติดจากสัตว์สู่คนที่มีความสำคัญและอันตรายค่อนข้างรุนแรง โดยในสัตว์เนี่ยนะคะ สามารถเกิดได้กับสัตว์กินหญ้าแทบทุกชนิด ทั้งในสัตว์ป่าเช่น ช้าง เก้ง กวาง และในสัตว์เลี้ยงเช่น โค กระบือ แพะ แกะ โดยส่วนมากนะคะ หากเราพูดถึงโรคแอนแทรกซ์เราก็จะนึกถึงโคกระบือเป็นหลัก เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกับคนมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น และที่สำคัญนะคะ โรคแอนแทรกซ์นอกจากจะติดต่อมาสู่คนได้แล้ว ยังสามารถติดไปยังสัตว์อื่นๆได้อีกเช่น เสือ สุนัข แมว และสุกร และในอดีตนะคะ โรคนี้มักเกิดในท้องถิ่น ซึ่งมีประวัติว่าเคยมีโรคนี้ระบาดมาก่อน แต่พอถึงปัจจุบันการคมนาคมสะดวกมากยิ่งขึ้นพ่อค้าสัตว์ที่ไม่มีจรรยาบรรณก็มักจะนำสัตว์ป่วยไปขายยังท้องถิ่นอื่นๆ ซึ่งนี่แหละค่ะทำให้เกิดการกระจายตัวของโรคไปไกลมากยิ่งขึ้น ซึ่งที่ไหนที่ไม่เคยมีโรคระบาดนี้แล้วอยู่ๆก็มีเกิดขึ้น นี่ก็เป็นเพราะสาเหตุอย่างที่พี่หมอเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะสำหรับโรคแอนแทรกซ์เนี่ยนะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีความทนทานมากทั้งความร้อนและความเย็น สามารถอยู่ในธรรมชาติได้นานเป็น10 ปี และเชื้อของโรคแอนแทรกซ์นี้นะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Bacillus anthracis และเมื่อนำเชื้อนี้มาย้อมสีและส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นตามภาพนี้ โดยลักษณะของเชื้อแอนแทรกซ์เนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเป็นแท่งๆ ต่อกันเป็นโซ่ยาวๆแบบนี้ และติดสีน้ำเงินหรือสีม่วงแบบนี้ และยิ่งถ้าอยู่ในสภาวะอากาศที่ไม่เหมาะสม ก็จะสามารถสร้างสปอร์ห่อหุ้มเซลล์ไว้ได้อีก ซึ่งนี่แหละก็ยิ่งจะส่งผลให้เชื้อมีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยการติดเชื้อแอนแทรกซ์ในคนเนี่ยนะคะ สามารถติดต่อได้ 3 ทาง 1. ได้รับเชื้อผ่านเข้าทางผิวหนังตามบาดแผลหรือการสัมผัสโดยตรง 2. ติดเชื้อผ่านระบบทางเดินหายใจโดยการสูดดมเข้าไป ซึ่งการติดต่อทางนี้นะคะ ยังไม่เคยมีรายงานในประเทศไทย และ 3. ติดต่อผ่านระบบทางเดินอาหาร โดยการกินเนื้อดิบที่มีเชื้อโรคเข้าไป ซึ่งการติดโดยวิธีนี้นะคะ มักจะเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการ และส่วนมากมักจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตามต่างจังหวัด เพราะในบางทีเมื่อพบว่าโคหรือกระบือตายโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็พากันนำสัตว์ที่ตายนั้นนะคะ มาชำแหละกินกัน ซึ่งในบางทีกว่าจะรู้ว่าสัตว์ที่ตายนั้นป่วยเป็นโรคตาย ตัวคนที่กินเองนั่นแหละค่ะก็พากันติดเชื้อกันไปซะแล้ว